สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปีแต่ว่ารักษาจริงจังได้เกินปีแล้วคิดว่าอาการดีขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก็คืออาการหายดีก็แหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเลยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมมาพูดถึง เจ็ด วิธีลดกรดไหลย้อนในชีวิตประจำวันนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเคยพูดไปเกือบทุกคลิปแล้ว แต่ว่าถือว่า คนหน้าใหม่เข้ามานะครับผม หรือว่าเพิ่งเจอคลิปนี้นะฮะ ก็มาเริ่มเลย หนึ่งนะครับผม ทานอาหารในปริมาณน้อย แต่ว่าบ่อยครั้งนะฮะ คือการทานการทานอาหารมากๆในมื้อเดียวนะอาจทำให้กระเพาะอาหารนะผลิตกรดมากเกินไป และไหลย้อนกลับสู่หลอดอาหาร ควรทานมื้อเล็กๆนะครับผม คือจะบอกว่าไงอ่ะ มันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นมื้อเล็กๆ ห้าถึงหก มื้อก็ได้ แต่ว่า กินพอประมาณให้เราพออิ่มอะฮะ ก็อย่าเพิ่งเบิ้ลอะไรอย่างนี้ เพื่อให้กระเพาะอาหารเนี่ยย่อยอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการผลิตกรด ไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยมันประมาณว่า สามารถไปเปรียบเทียบกับบุฟเฟ่ก็ได้เนาะ คือกินมากไปกระเพาะมันก็จะหลั่งกรดออกมามากกว่าปกติครับผม ก็ กินในปริมาณที่แบบพอเหมาะ อ่า ประมาณนี้ ข้อสองนะครับผม ผมว่าสำคัญที่สุดละ หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นกรดไหลย้อนนะครับ อาหารบางประเภทเช่นอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยของทอด ช็อกโกแลต หรือว่าอาหารรสเผ็ดเนี่ย มันจะกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ ถ้าหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้ได้ก็ ผมว่ากรดไหลย้อนนี่หายได้ไวมากเลยนะทางนี้อาหารถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับผม ก็สามนะครับ หลีกเลี่ยงการนอนทันทีหลังทานอาหารนะครับ การนอนหลับหลังจากทานอาหารเลยเนี่ยจะทำให้กรดทำให้กรดในกระเพาะอาหารเนี่ยไหลย้อนขึ้นสู่หลอดอาหารได้ง่ายขึ้น ก็ควรสองอย่างน้อยอ่ะ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากการทานอาหารก่อนนอนนะครับ คุณหมอส่วนตัวเนี่ย คุณหมอที่ผมไปหาเนี่ยเขาบอกว่าสี่ชั่วโมงเลยนะ ไม่ใช่สองถึงสาม สองถึงสาม สองถึงสาม คือควรแบบเอาชัวร์สี่ชั่วโมงไปเลยแล้วค่อยนอน ก็รวมถึง ไม่กินข้าวมื้อดึกด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวก็ต้องนอนละอืม ข้อสี่นะฮะ ยกศีรษะเตียง <laughs> ยกศีรษะขณะนอนนะฮะ ก็ยกให้มันขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ยกคือในที่ผมไปค้นข้อมูลมาเนี่ย เอาหมอนอะไรมาหนุนก็ได้ ให้มัน มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ยี่สิบเซนติเมตร ช่วยป้องกันกรดไหลย้อนขณะนอนนะฮะ ก็ ทำให้กรดไม่สามารถ ไหลย้อนจากอาหารเข้าสู่หลอดอาหารได้แบบง่ายขึ้นนะฮะ ก็ไปขัดขวางไม่ให้มัน ขัดขวางกรดไหลย้อนนะครับผม ถ้าพูดง่ายๆ แต่ว่าข้อสี่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะฮะ ถือว่าข้ามไปก็ได้อะ ข้อห้านะครับผม ลดน้ำหนัก น้ำหนักที่เกินเกณฑ์เนี่ยสามารถเพิ่มความดันในช่องท้อง ซึ่งอาจทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาจากอาหารได้ง่ายขึ้น การควบคุมน้ำหนักเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงของกรดไหลย้อนตรงนี้นะครับผม ข้อหกนะฮะ สวมใส่เสื้อผ้าที่หลวมนะครับผม เสื้อผ้าคับแน่นเนี่ย โดยเฉพาะบริเวณเอวหรือท้องอ่ะ จะเพิ่มความดันในช่องท้อง และกระตุ้นให้เกิดการกรดไหลย้อน ควรเลือกเสื้อผ้าที่หลวมแล้วก็สบายนะครับผม อืมก็ เฮ้ยน้ำหนักเยอะก็ลำบากเนาะสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องอ้วนนี่ก็ออกกำลังกายดีที่สุดนะครับผมอืมข้อเจ็ดนะครับผมข้อนี้สำคัญ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะยากที่สุดด้วยซ้ำ สำหรับคนที่สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถลดประสิทธิภาพของหูรูดหลอดอาหารเนี่ยส่วนที่ป้องกันการกรดไหลย้อนอ่ะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะทำให้กรดมันไหลย้อนเข้ามาใส่เรามากขึ้นนะผมเอ้ยใส่เรามันก็แปลกๆกรดมันก็อยู่ในของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะไปลดประสิทธิภาพการทำงานของรูดหลอดอาหารฮะก็ทำให้กรดมันไหลย้อนมาสู่เราพูดไงดี กรดไหลย้อนเข้ามาออกเข้ามาคอเนี่ยเออได้ง่ายขึ้นดังนั้น การหลีกเลี่ยงสูบบุหรี่และแอลกอฮอล์เนี่ย ดีที่สุดเลย อืม สำหรับคนที่สูบอยู่หรือดื่มอยู่ก็อาจจะยากขึ้นนะครับผม การปรับพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ช่วยลดการเกิดไหลย้อนแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแน่นอนครับผมอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอย่างน้อยสี่เดือนการรักษากรดไหลย้อนอย่างน้อยใช้เวลาสี่เดือนเลยนะอืมเป็นอย่างต่ำคือผมหายภายในสี่เดือนผมผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องใช้สี่เดือนเพราะว่าช่วงนั้นผมก็มีวินัยพอสมควรเลยนะเพราะว่าก็อยากหายอะเนาะ ก็ หวังว่าฟังแล้วเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับผมผมค่อนข้างพูดเร็วมากก็ ก็อยากอยากพูดอะ <laughs> อยากพูดไวๆพยายามไม่อยากให้คลิปนี้นานที่สุดก็ ผมทำคลิปผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ